ล่างหนึ่งอย่างเดียวเต็มร้อยเต็มร้อยตัวเด็ดเลยล่ะ
ตัวรับประกันเลยงวดนี้
ตัวรับประกันคุณภาพ
ตัวที่ว่าสันเขา
ตัวสีบัวสันเขานี่สีสันเขาเลี้ยง นี่มันจะได้คักคัก FC สีได้ซื้อคักคักเห็นคักคักผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ผู้ใดเห็นคลิปนี้
มีลูกบอกลูกมีผัวบอกผัวซื้อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นมัสการ
นมัสการครับ
เจริญสุขเจริญพร
ครับผมมาตามสองโต้ดิวะที่นี่หลังจากให้สามตัวแล้วเนาะ
อาจารย์บอกว่าจะปล่อยสองตัวให้โค้งสุดท้ายเนาะ
ผมสุดท้ายสองตัวนี่ละที่เด็ด
ทีเด็ด
กันนั่นละ
ที่เด็ดเม็ดเดียวบอก
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว เน้นให้เม็ดเดียว
เด็ดเม็ดเดียว
แบบงวดว่าหันอาจารย์ให้ตัวเดียวคือกัน ให้05แต่ว่าตัววิ่งนี่แล้ววิ่งศูนย์เนาะ
ให้วิ่งศูนย์
ครับ
ศูนย์ก็มาทั้งล่างทั้งบนเลยดีใจแซวละ FC พุ่นทางไก่เห็นคลิปนี้เรียกออกแล้วโทรมาเลยเหรอแม่แม่นแม่นมาท่านนี้
โทรตาม
ผู้ลังคนก็โทรมาตามมาโอ้มั่นใจแต่อันว่าบ่สันเขานี่ละว่าซั่นนี่ ว่าบ่สันเขาเลี้ยง
อาจารย์นับว่าจะปล่อยสองตัวสองตัวล่างแล้วก็ตัววิ่งเนาะ
ตัววิ่งตัวเด็ดเลยล่ะ
เลย ตัวรับประกันเลยงวดนี้
ตัวรับประกันคุณภาพ
ตัวที่ว่าสันเขา
ตัวสีบัวสันเขานี่สีสันเขาเลี้ยง
ก็สันเขาแรงเราว่า
งวดมาหันให้เราได้กว่า
05
05
ล่างเม็ดเดียว
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
ล่างวิ่งศูนย์เม็ดเดียว
ศูนย์มาทั้งล่างทั้งบนเนี่ย
ครับ
จับคู่นั่นอาจารย์ให้บน63
บน63กับเขาข้างบน63เกียบถึงแล้ววันที่หนึ่งก่อนตัว
สายวิ่งเพิ่นถึก
ถือพ่อได้อยู่เด้ล่ะถือหลายอยู่ดอกพ่อได้อยู่ว่ากันดีใจอยู่ดอก
ครับ
กับบ่เฮ็ดให้ FC ผิดหวังดอก <laughs> ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดีนั่นแหละ
สาธุ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดี
อันปล่อยที่หลังเขาบ่แม่นว่าสิเอาเลขเขามาบ่ครับอาจารย์
บ่อาตมาบ่เอาเลขเขามาลงดอก
บ่
คลิปตามคำนวณตะของเนี่ยกับผู้ใดเบิ่งคลิปติดตามก็สิเข้าใจอยู่แล้วเนาะแม่นบ่ล่ะอาตมาก็มีแต่เลขตะของนี่เฮ็ดไว้นี่
เฮ็ดแต่ละวิกเฮ็ดแต่ละงวดสมุดบ่เป็นเล่มบ่ครับนั่น
ซื้อมาไว้เฮ็ดเลขโดยเฉพาะตัวนี้ ไล่มากมันก็ถือเบิด
สูตรยังครับนั่นสูตรพวงมาลัยบ่ร้อยมาลัยบ่คือเป็น
พวงมาลัยแต่ว่าก็ฮู้จะจับเอาเด้นี่บ่แม่นว่าจับเอาตัวท้ายนี่จับเอาน้ำมูนี่เด้นี่ โอ้ยคันสิอธิบายไปก็มันก็สิโดนเนาะ
ครับบ่ฮู้แล้วครับผู้บ่เคยเฮ็ดก็บ่ฮู้แล้ว
แม่นบ่ บ่แม่นว่าจับเอาตัวท้ายตัวนี้เด้เฮาสิจับ สมมุติ ไอ้เลขท้ายสองตัวนี่เฮาสิจับเอา แถวที่สามตัวแถวที่สี่ แล้วก็ตัวบนนี่ก็สิเอาแถวที่สามไปจังซี้จับเอานะแล้วแต่หัวสูตรผู้ใดความคิดนะ
ครับ
จ้าจ้า
ครับ
ลอยมาไล่คือกันนั่นล่ะแต่ว่าเฮาบ่จับเอาตัวท้ายตัวท้ายก็บ่เอา
ครับ
คลิปก่อนนั่นอาจารย์ให้แต่บนไปเนาะ
แม่นให้ตะบน
แต่บนไป
ให้ตะบนวันนี้ให้ล่าง บัดนี้ สิวิ่งให้เด้อ
ล่าง วิ่ง
วิ่งเนาะ
ครับ
ล้างเม็ดเดียว
คือตัวน้อยแท้อาจารย์เพิ่นมาเห็นดีน่ะเอาสีน้ำเงิน
อาจารย์เอาสีน้ำเงินไปหนังสือ
โอ้เนาะ
นะครับ
ค่อยจะชัดครับ
ลืมไป
ครับ ตัวใหญ่แล้วครับผม
ตัวใหญ่เลยเลย
ตัวใหญ่ๆเลยครับบ่หลาย
ครับ
แม่น
ตัวหรอก
ตัวใหญ่ๆรถ
ตัวใหญ่คือจังมาจากสุรินทร์เลยเนาะ
แม่นครับ สุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง
แม่น
นี่ โอ้ แลนหนึ่งบ่ครับ
ว่าออกกำลังกายตัว
ออกกำลังกายบ่
โอ้วิ่งหนึ่ง
หนึ่งเนาะ
วิ่งหนึ่ง
สายเมยสายเมย
มาถึงทางแล้วพี่น้อง
วิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งเด้อทุกคน ตัวเดียว
เอาเรียกจับคู่เด้อ
จับคู่มีกี่ชุดกี่หางครับอาจารย์
สี่หาง
สี่หางคือเก่า เอา16
16
17
17
17
16 17
ล่างเด้อจ้ะ
อันนี้ล่างอย่างเดียว
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ครับ
เสียวไปถึงข้างบน
คลิปบนไปแล้วเนาะ
บนได้ไปแล้วครับคลิปก่อน
อาจารย์ให้แค่สี่หางเท่านั้นเลข
16 17 26 27
บัดนี้สิให้ตัวเน้นเด้อบัดนี้
ตัวเน้นขีดสีแดง
ตัวเน้นตัวเน้น
17
โอ้วงกลมเลยจน
นี่มันจะได้คักคัก FC สิได้ซื้อคักคักเห็นคักคัก ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
มีลูกบอก ลูกมีผัวบอกผัวซื้อ เห็นไหมเท่า
16 ได้ครับอาจารย์
ไม่หนักฮะ
มีตัวรองอีกบ่ครับ
บ่ให้แจ๊ดแจ๊ดเลย
ให้จัดๆเลย
ตัวเดียวให้แจ๊ดๆเลยตัวเดียว
17ข้างล่าง
พี่น้อง
เดี๋ยวมาให้เบิ่งเดี๋ยวอาตมาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่นี่เดี๋ยวสิว่า
เอา
ขี่ตัวโยมซื้อเลขแต่ของก็ซื้อคือกัน
แคบพี่น้องแคบแคบแคบ อาจารย์กว้าง
จังได๋สิได้เบิ่งน้ำหมูบ่เดี๋ยวมาทางนี้พี่น้อง
สายวิ่ง 1เม็ดเดียว จับคู่เม็ดเดียวก็คือ17นะครับ
เอา
จับคู่คือ17 บ่หลายชุดบ่หลายหางนะครับพี่น้องจากงวดที่แล้วให้ศูนย์ ออกศูนย์ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ให้หนึ่ง
ออกทั้งบนทั้งล่างอีก
ออกทั้งบนทั้งล่างอีกรอติดตามกันนะครับ
เก็บอันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
ครับ16นี่ว่าสิออกมาเป็นตัวใดกันนะครับผมรอชมกันเลยนะครับ
ผู้ใดบ่ทันได้ข้างบนก็กลับไปเบิ่งคลิปก่อนหน้า
มาแล้ว
ครับ
นี้เนาะ
เอาลอตเตอรี่ให้เบิ่งเลยบัดนี้มันสิได้
พิสูจน์
อันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อ
โยมก็สิได้ว่ามาตัวแต่โยมซื้อเลขก็สิว่าอาจารย์ก็ซื้อคือกันนี่
อืม
บ่
7117เนี่ย
7117
ญาติโยมซื้อมาฝากดีครับ
โอ้ อาจารย์
อาจารย์ซื้อเองเนี่ย
ซื้อมาแล้ว
เนี่ย
17
7117เอา
อาจารย์ก็ซื้อคือกันบ่แม่นว่าตัวโยมซื้อเด้นี่7117นี่
บ่เห็นดอกอยู่ไกล
เดี๋ยวมาให้ทั้งนี้ดอก
จัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มงวดนี้ถ้าบ่มาหนึ่ง
บสัน
บ่สันเข่าคือเก่าเนาะ
บ่สันเขาเลี้ยงเลยล่ะ
เอาบ่สันเขาแรงเด้อครับพี่น้อง
อาจารย์ บ่สั่นเขาเยอะ
แม่แดงเลยว่า คนขายลอตเตอรี่แล้วโอ้ยอาจารย์กว่าเพิ่นเหมาหมดแล้ว71771ว่าซั่นเด้ แม่แดงเพิ่นเลยบ่ได้
โอ้ ได้ทั้ง17ได้ทั้ง71ตัวนี้
กลับพร้อมตัวเลยซื้อเลขบ่กลับก็ตับแตกตัว นี่ล่ะ
คือเรียกว่ากลับตับเตก
ซื้อตัวเดียวเท่านี้เด้นี่บ่ซื้อหลายนี่ซื้อ7117เพราะว่าอาตมามัก เน้นให้71เลยนะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ล่ะผู้โชคดี
อันนี้ล่างอย่างเดียวเนาะ
อันนี้ล่าง
ล่างอย่างเดียว
อย่างเดียวนะครับ ล่าง
วิ่ง
บนนี่คลิปก่อนนะครับเนาะ
แมน
วิ่งตัวเดียวเสียวไปถึงข้างบน อาจารย์ ขอเบิ่งกัน
วิ่งตัวเท่าไหร่ก็ มาหันวิ่งตัวเท่าไหร่10 ล้านบอกหันนะ
แม่น
10 ล้าน
วิ่งศูนย์10 ล้าน งวดนี้ เอาเท่าไหร่ครับอาจารย์ได้
15 ล้านเลย
15 ล้าน
15 ล้านงวดนี่เพิ่มขึ้นอีก5 ล้านแล้วมีทุนแล้วเด้เนาะ
วิ่งหนึ่ง 15 ล้านเอาไปล้านหนึ่งก็บ่ให้วิ่งไปเรื่อยๆจนหมด15 ล้านเดียว
วิ่ง1 15 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
แค่แนวทางแหละเว้านัวหัวมวนไป
แต่บนเนี่ยอาจารย์ให้วิ่งหาเนาะ
แม่นลูดหาเลยบุญ
มันจะบ่มานำกันอยู่บ่ครับอาจารย์
51บ่
เป็นตามานำกันบ่
ตามมานำกันบ่อาจารย์
มีโอกาส แต่ว่า ลอตเตอรี่อาตมาก็ บอกโยมซื้อหนึ่งไล่เลย15 16 17ไล่ไปแค่สามหางเนี่ยบอกโยมซื้อ
ครับ
15 16 17ไล่ไปรวด ซื้อลอตเตอรี่นะ15 16 17สามหางเนี่ยแต่ว่าเน้นให้17ตัวเดียว
17
17ตัวเดียว วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
15 ล้าน
15 ล้าน
เปอร์เซ็นต์
ล้านนี้ไม่ให้วิ่งเราก็ไปวิ่งล้านใหม่
อ๋อ
ไปจนถึง15 ล้านเนี่ย
ครับ
แคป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 พี่น้อง แคปไว้แคปไว้อาจารย์กว้างนะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567อันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง มีเลขอยู่4หาง16 17 26 27ให้วิ่ง หนึ่ง
15 ล้าน
15 ล้านสายออกกำลังกาย
ครับ
5 ล้าน
บ่พลาดดอกนี่แหละคลิป
เอาอาจารย์ขอเบิ่งกันบนอีกจักรอบนะหาผู้เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปแรก
ก็เมื่อกี้อยู่ไหนกระดานนะ
ได้เก็บไว้ไหม
นั่นน่ะก็อยู่นั่นครับนั่นน่ะ
ได้เอามาด้วยไหม เออ นี่ขอดูอีกรอบนึงเด้อนี่
อ๋อ
เผื่อคนไม่ได้ดูคลิปก่อนเนาะ อ่ะ
ล่างหนึ่งอย่างเดียว เต็มร้อย